ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย แจ๋วแจ่มหัวจรดปลายท่อ New Suzuki Smash Suzuki Way of Life กะทิพาสเจอร์ไรส์และกะทิ UHT ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ Big Ice Ice and Earn แนะนำถึงบ้านบริการถึงที่
ชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้นะคะโอ้โห
โอ้โหบางกอก
บางกอกโอ้ยโอ้โหจริงๆวันนี้ตื่นตะเล่นตะเล่นตะเล่น
เพลงช้าที่ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
โอ้โหพี่
มาสัปดาห์นี้เพลงเร็ว
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
และคะแนนเฉียดฉิวเลยเป็นไงคะพี่
0.1 เท่านั้นเอง
ค่ะ
คะแนนนำจากโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับ
ค่ะ
9.3 ส่วนคะแนนตามจากทุ่งสงนั่นก็คือ 9.2 ห่างกันแค่ 0.1 ติ๊กเดียวภาษาใต้เขาบอกห่างกันแค่แป๊ดเดียว
วันนี้ทราบแล้วค่ะว่าโรงเรียนไหนนะคะจะเป็นแชมป์ประจำฤดูร้อนนะคะโอ้อย่างสัปดาห์ที่แล้วพี่โรงเรียนทุ่งสงเราไปเยี่ยมชมเป็นไงบ้าง
โอ้โหนั่นเขาก็เป็นอารมณ์หนึ่งที่โรงเรียนเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นส่วนอุตรดิตถ์นี่นะน้องอาร์ม
ชมตลาด
เป็นพญาน้อยชมตลาดแต่วันนี้ครับโอ้โหบางกอกเราจะพาไปที่อุตรดิตถ์ครับน้องอาร์มนี่เขาไปขึ้นคอนเสิร์ตไปดูสิครับว่าบรรยากาศในวันนั้นเป็นอย่างไรใครไปเชียร์เขาบ้าง
โอ้นี่อารมณ์บอกโอ้โหไม่ยกไม่ยกเยอะไปหมดเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมพูดอย่างนี้คุณผู้ชมอยากจะเห็นส่วนบ้านน้องนัทที่ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
โอ้โหไปดูครอบครัวที่อบอุ่นคุณพ่อคุณแม่เห็นเขาว่ามี
น่ารักมาก ซึ้งมีน้ำตาไหลกันด้วย
โอ้โหมัน
ไม่เอาพอละเล่าแค่นี้พอเป็นน้ำจิ้มพอ
ฮะ ก็ คุณผู้ชมคงจะอยากจะดูเหมือนกับเราที่อยากจะเห็นทุกหยดของความรู้สึกของทั้งสองโรงเรียนว่ามันจะเป็นอย่างไร
ค่ะใช่แล้วค่ะ
งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยครับกับโอ้โหบางกอก
โอ้ โหบางกอก
ไปกันเลยครับโอ้โหบางกอกวันนี้มากันที่นี่ครับอุตรดิตถ์ครับโรงเรียนอุตรดิตถ์นั่นเองครับ นี่ครับบรรยากาศของโรงเรียนวันนี้นะครับเอ๊ะเขามีงานอะไรครับโอ้โหเก้าอี้ก็เยอะมีเวทีด้วยว่าแต่ว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นครับ
นี่คือเวทีคอนเสิร์ตของเราครับ และวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดทำคอนเสิร์ตของวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุตรดิตถ์ครับ เพื่อวัตถุประสงค์ก็คือ จะใช้ ในการหางบประมาณนะครับ ไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประจำฤดูร้อนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเพื่อนๆของเราทำอะไรกันอยู่ครับ ตามมากันเลยครับ
อ้าวตามน้องไปเลยนะครับ
เฮ้ยตัวนู้นดีๆจัดดีๆ
เอ๊ะพี่คนนี้เขาเป็นใครครับนั่น
แถวแถวเลี้ยวเป็นแถว
แม่ลักษณะ จะเป็นผู้จัดการวงครับชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวเลยครับ
แถวตรง ทำงานแค่นี้เหนื่อยกันเหรอ
โอ้โห คุณพี่ครับคุณพี่ไม่ทำมาละครับ
เร็ว
ดูครับเพื่อนๆทุกคนต้องรีบทำกันเต็มที่ครับ
โอ้เหนื่อยก็เหนื่อยเนี่ย ร้อนก็ร้อนทำอะไรไม่ได้อย่างใจเลยเด็กๆ
แม่มีบ่นครับ ท่าทางแกจะสบายมากนะครับนั่น นี่ครับบริการถึงที่ครับ
อย่าครับน้ำครับน้ำครับ
มาแล้วครับ เอาน้ำมาถึงที่เลยนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไร
แหม่แบบนี้เขาเรียกว่าได้ทั้งดื่มได้ทั้งอาบเลยนะครับน้อง มาดูบรรยากาศก่อนคอนเสิร์ตเริ่มขึ้นนะครับดูสิครับแม่พ่อแม่พี่น้องมากันคึกคักเลยนะครับนี่ครับมีขอพรกันด้วยนะครับ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าคนมาดูเยอะ
เอาละครับคอนเสิร์ตก็เริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เรียกว่าวันนี้น้องๆเต็มที่นะครับ และถึงคิวของพระเอกของเราครับ น้องอามนักร้องนำของเรานั่นเองครับ แม่บรรดาพ่อยกแม่ยกโบกไม้โบกมือทักทายกันใหญ่ครับ เรียกเสียงปรบมือเกลียวกราวเลยนะครับนั่น
ตื่นเต้นค่ะ คนดูเยอะมาก ไม่เคยเห็นคนดูเยอะขนาดนี้เลย แล้วไม่คิดว่าจะได้มาอยู่ตรงจุดนี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณชาวอุตรดิตถ์นะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรามาโดยตลอดค่ะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ต่อไปในรอบหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
กำลังใจดีขนาดนี้สู้ๆนะครับ มาต่อกันที่โรงเรียนทุ่งสงครับว่าแต่ว่าน้องๆไปไหนครับเนี่ย
ไปบ้านนักร้องครับ
ไปบ้านนักร้องนำจำกันได้ไหมครับนี่ครับน้องนัทนักร้องนำของโรงเรียนทุ่งสงครับ นี่ครับมี before and after ให้ดูกันด้วย
ไปกินข้าวฟรีครับ
ฮะไปกินข้าวฟรีมีด้วยเหรอครับนั่นอ้าวพี่ไปด้วยได้ไหมครับน้องอย่ารอช้าครับไปกับเขาเลยครับ นี่ครับบรรยากาศระหว่างสองข้างทางครับ และเรามาถึงบ้านน้องนัทครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าวันนี้คนเยอะมากครับบรรดาแม่ครัวนะครับน้องๆก็มากันเต็มที่ครับเมื่อกี้เห็นน้องนัทไปแล้วนะครับ เอ๊แล้วคนไหนครับแม่ของน้องนัทอยู่ไหนครับนี่ไม่ใช่ครับ เอ๊คนไหนนะ ผู้หญิงคนนี้ครับนี่นะครับแม่น้องนัทครับไปคุยเขาดีกว่าครับ
ค่ะนี่นะคะก็คือคุณแม่ของนัทเองนะคะอ๋อโหวันนี้ทำกับข้าวมาอลังการมากค่ะแม่ทำอะไรกันบ้างคะ
อ๋อขนมจีนนะคะข้าวแล้วก็ขนมหวาน เพื่อเลี้ยงให้เด็กๆค่ะจากการซ้อมแล้วก็เขาเหนื่อยกันเยอะค่ะเป็นกำลังใจให้เขาอะค่ะ
นี่ครับน้องๆนี่โอ้โหทั้งซ้อมก็เหนื่อยไหนจะเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็สอบกันด้วย ต้องบอกว่าทุ่มเทกันเต็มที่เลยแหละครับ
รอบที่ผ่านมาก็เครียดมากๆเลยค่ะเพราะว่า โดนเรื่องการเรียนถาโถมเข้ามาเยอะมากๆ
เห็นลูกเขาฝึกซ้อมเครียดมากเลยแล้วก็เขาก็ไม่สบายด้วย
หนูแบบ สงสารแม่ที่แบบทำงานหนักแล้ว เห็นเขาหนูกับน้องทะเลาะบางทีก็ แกก็เหนื่อยใจหนูก็ รู้ว่า แต่ต่อไปนี้หนูก็จะทำ หนูก็จะเป็นเด็กดีของแม่มากขึ้นเพราะในชีวิตนี้หนูก็มีแม่อยู่คนเดียว รักค่ะรักแม่มากๆเลย แม่รักแม่
แม่ต้องบอกว่าซาบซึ้งนะครับ นี่แหละครับกำลังใจจากแม่สู่ลูก ยังไงก็อย่าลืมเชียร์ทั้งสองโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ไปชมเรื่อง